ในสมัยรัชกาลที่ 8 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ได้มีกลุ่มทำงานริเริ่มทำโครงการแปลและจัดพิมพ์พระไตรปิฎกออกเป็นภาษาไทยครบชุดเป็นครั้งแรก และแล้วเสร็จทั้งหมดในประมาณปีพุทธศักราช 2500 หรือตรงกับสมัยรัชกาลที่ 9 โดยใช้ชื่อว่าพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับหลวง ครั้งนั้นหนึ่งชุดของพระไตรปิฎก มีหนังสือจำนวน 80 เล่ม ในการพิมพ์ครั้งต่อมาได้ลดจำนวนเล่มลงเหลือ 45 เล่ม เพื่อให้ตรงกับต้นฉบับที่เป็นภาษาบาลี ซึ่งเราจะเห็นว่าการแปลพระไตรปิฎกเป็นภาษาไทยนั้น ที่ออกมาอย่างสมบูรณ์ เพิ่งเกิดขึ้นในระยะเพียงไม่ถึง 60 ปีที่ผ่านมานี้เอง และเมื่อมีการพิมพ์และแจกจ่ายพระไตรปิฎกออกไป หลายคนมีความเชื่อว่าเป็นหนังสือที่บรรจุคำสอนของพระพุทธเจ้า จึงไม่กล้า ที่จะนำมาศึกษาเห็นว่าเป็นของสูง หรือบางคนก็มีความเชื่อว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ยากเกินไปที่จะศึกษา ด้วยเหตุนี้เองและก็หลายๆสาเหตุ จึงทำให้ชาวพุทธเรารู้จักคำสอนของศาสดาตัวเองน้อยมาก เมื่อชาวพุทธรู้จักคำสอนของศาสดาตัวเองน้อยมาก จึงไม่สามารถแยกแยะข้อมูลได้ว่าสิ่งที่เรายึดถือและปฏิบัติตามๆกันมา อันไหนเป็นคำสอนของพุทธะ อันไหนไม่ใช่ ประเพณีผิดๆอันเกิดจากคำสาวกที่แต่งขึ้นใหม่จึงเกิดขึ้นมากมาย และทำให้เดรัจฉานวิชา ก็ได้รับการยอมรับว่า เป็นส่วนหนึ่งของคำสอนทางพุทธศาสนา ทั้งแท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เราเจอกันในปัจจุบันนี้ก็คือ ในพระไตรปิฎกที่เราคิดว่าเป็นที่บรรจุคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเดียว แต่พอเราเข้าไปอ่านเข้าไปศึกษากันจริงๆ กลับพบว่าไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด ในนั้น ยังมีคำสอนของสาวกที่แต่งขึ้นใหม่ที่ถูกปลอมปนเข้ามาอยู่อีกเยอะพอสมควร ดังนั้นทางวัดนาป่าพงนำโดยท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลประธานสงฆ์ และคณะกลุ่มอาสาสมัครผู้มีความศรัทธาในคำสอนของสัมมาสัมพุทธะ ผู้เห็นประโยชน์และมีความเสียสละ จึงได้ช่วยกันทำหนังสือพุทธวจนปิฎกขึ้นมา โดยในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ได้ทำการแยกแยะข้อมูลให้กับพวกเรา ได้ทราบว่าอันไหนเป็นคำสอนของสัมมาสัมพุทธะอันไหนไม่ใช่ อันไหนเป็นคำสอนของสาวก โดยการจัดพิมพ์หนังสือเล่มนี้จะทำเป็นหนังสือสองภาษา คือมีภาษาบาลีคู่กับภาษาไทย เทียบเคียงให้ตรงกันข้อต่อข้อในคู่หน้าเดียวกัน เพื่อที่ผู้ต้องการศึกษาแต่คำสอนของพระพุทธเจ้า จะได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดสามารถเทียบเคียงการแปลภาษาบาลีไปยังต้นฉบับได้ และเล่มแรกที่แล้วเสร็จก็ได้นำมาแจกให้กับพวกเราผู้นั่งอยู่ในณที่นี้ ในการจัดทำหนังสือเล่มนี้ ทางคณะงานธรรมะพุทธบริษัทสี่อาสาสมัครเพื่อพุทธวจนปิฎกไม่ได้ทำการแก้ไขข้อมูลในต้นฉบับ ที่นำมาทำเป็นหนังสือเลย หากมีจุดไหนที่เราเห็นว่ามีการพิมพ์ตกหรือพิมพ์เกิน ทางทีมงานก็จะทำหมายเหตุใส่เป็นเชิงอรรถเอาไว้ให้ ส่วนข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับหนังสือพุทธวจนปิฎกสามารถอ่านเพิ่มเติมได้จาก ส่วนบทนำที่อยู่ในหนังสือเล่มที่พวกเราได้ไป การที่วัดนาป่าพงและคณะงานธรรมะพุทธบริษัทสี่อาสาสมัครเพื่อพุทธวจนปิฎกได้ร่วมกันจัดทำหนังสือพุทธวจนปิฎกขึ้นมาก็เป็นไปตามพุทธประสงค์ที่ว่า จุนทะ เพราะเหตุนั้น เธอพึงปฏิบัติในกรณีนี้ว่า ธรรมเหล่าใดอันเราแสดงแล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง ในธรรมเหล่านั้นอันเธอทั้งหลายทุกคน พึงประชุมกัน พึงมั่วสุมกัน แล้วพึงสังคายนา ซึ่งอัฏฐะโดยอัฏฐะ ซึ่งพยัญชนะโดยพยัญชนะ พึงประพฤติกระทำให้วิเศษ โดยประการที่พรหมจรรย์นี้จักดำรงอยู่ยืนนาน จักตั้งอยู่ตลอดกาลยาวนาน พรหมจรรย์นั้นแหละจักเป็นไปเพื่อความเกื้อกูล แก่มหาชน เพื่อความสุขแก่มหาชน เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุข แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย จุนทะ ธรรมทั้งหลายอันเราแสดงแล้วด้วยปัญญาอันยิ่งเหล่านั้นเป็นอย่างไรเล่า ข้อนี้ได้แก่ธรรมเหล่านี้คือ สติปัฏฐานสี่ สมปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด และอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด และธรรมะทั้งหลายที่ยกพุทธวจนะขึ้นมากล่าวนั้น ก็ได้ถูกรวบรวมเอาไว้ในหนังสือพุทธวจนปิฎกเล่มที่พวกเราถือกันอยู่ในที่นี้ สุดท้ายนี้ในฐานะตัวแทนของคณะทำงานก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า พวกเราทุกคนจะตั้งใจศึกษาพุทธวจนปิฎกที่ได้รับแจกกันไปให้ดี ให้สมกับที่พวกเราทั้งหลายได้สละเวลา เพื่อมาอยู่ในงานรักศรัทธาตถาคต 2557 ในครั้งนี้ ก็ขอเจริญพรพวกเราแต่เพียงเท่านี้
สรุปภาพรวมให้ พวกเราเห็นได้เป็นอย่างดีนะ ก็เห็นว่า เป็นเนื้อหาที่ดีเรียงร้อยมาเป็นอย่างดีนะก็ อยากให้พวกเราได้ฟังได้เห็นกันนะได้ทราบที่มาที่ไป ก็เลยอันนี้เป็นเหตุ ให้ทั้ง ภิกขุภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกาเราเนี่ย มีโอกาสในการเรียนรู้คำพระศาสดาเราเนี่ยน้อยมาก ก็ ไม่ถึง100 ปีที่ เราได้เพิ่งแปลเป็นภาษาไทยได้อย่างสมบูรณ์นะ ก็เลยทำให้มีการเข้าถึงคำของพระศาสดาเราเนี่ยน้อย เมื่อเข้าถึงได้น้อยเนี่ยการจับประเด็นต่างๆการรู้ทั่วถึงในคำของ ศาสดาแห่งตนเนี่ย ก็มีได้น้อยตามนะ ก็เลยไม่ทราบพุทธประสงค์ของพระองค์ว่าพระองค์เนี่ยประสงค์อย่างไร ในความจริงนั้นเป็นอย่างไรนะ ก็เลยทำให้ ข้อวัดปฏิบัติที่ประพฤติตามกันมา ซึ่งผิดเพี้ยนไปจาก คำสอนดั้งเดิม 2,000 กว่าปีที่แล้ว ได้สืบทอดกันมานะ ทำให้ขัดกับ คำสอนของพระศาสดานะเราก็เลยต้องมา กลับมาตรวจสอบความถูกต้องและย้อนกลับเข้าไปหา คำของพระศาสดา ซึ่งเป็นคำดั้งเดิมเริ่มแรก ที่ออกจากปากพระศาสดาแต่แรกนะ นี่ก็เป็นเหตุผลที่มาที่ไปว่าทำไมเราจะต้องทำ หนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเพราะ หนังสือที่รวบรวมคำของ ศาสดาเราเพียงอย่างเดียวโดยไม่มีคำของคนอื่นนั้น ไม่มีในโลก นะ โยมลองไปหาดูได้นะ เหตุผลเพราะว่าเขาไม่เห็นความสำคัญในคำของตถาคตเพียงอย่างเดียวเท่านั้น จึงไม่มีใครในโลกรวบรวมและทำ คำของตถาคตเพียงอย่างเดียว ไว้เป็นก้อนเป็นหมวดเป็นหมู่ นะ ในสิ่งที่ทำกันมาแต่เดิมนั้น ก็ทำกันอยู่แต่ก็ปะปนด้วยคำแต่งใหม่ ซึ่งมีมากกว่าครึ่งหนึ่ง นะ คำพระศาสดาพูดไว้บรรทัดสองบรรทัดอธิบายไป100กว่าหน้า นี่คือลักษณะที่ทำกันอยู่นะ ในหลายร้อย ร้อยปีที่ผ่านมานะ และในระดับพันปีที่ผ่านมา แต่กลับไม่มี หลักฐานที่รวบรวมแต่คำของตถาคตล้วนๆเพียงอย่างนี้อย่างเดียวเท่านั้นนะ อันนี้จึงเป็นเหตุให้ เราทำสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อให้ ผู้มีศรัทธาสัมปทา นะมีศรัทธาในตถาคตนั้น นะและต้องการเดินตามพุทธประสงค์ และต้องการเป็นบริษัทที่เลิศ และต้องการความตั้งมั่นแห่ง พระสัทธรรมนั้น ได้เข้ามาศึกษา ได้มาประพฤติตามปฏิบัติตาม และได้นำไปถ่ายทอดบอกสอนต่อไป เพื่อความตั้งมั่น เพื่อประโยชน์ตนและประโยชน์ของมหาชนสืบไปนะ ก็เป็น เหตุผลในการกระทำนะ พยายามทำให้พุทธประสงค์ของพระองค์นั้นเป็นจริงขึ้นมาให้ได้ ก็ด้วยความเสียสละจาก ทุกๆท่านนะ อาตมาก็เป็นเพียงแค่จุดประกายนะให้ เห็นถึงความสำคัญ แล้วก็ เข้าไปพยายามรู้ทั่วถึงในคำของตถาคตให้มากที่สุดเพื่อให้ สามารถ นำมา จำแนกแจกแจง ให้กับพวกเราได้ และเมื่อมีการจุดประกายตรงนี้ขึ้นมาก็ทำให้เกิดผู้ที่ศรัทธา นะ มีสัมมาทิฏฐิเห็นตามก็ได้ มารวมกลุ่มกันนะทั้งภิกขุ นะ และอุบาสกอุบาสิกานะทั้งหลายนะ ช่วยกันขับเคลื่อนสิ่งนี้ให้เป็นจริงขึ้นมาได้ สิ่งเหล่านี้ต้องอาศัย หมู่คณะองค์คณะ นะ เพราะถ้าคนคนเดียวก็ คงจะ ไม่สามารถทำได้สำเร็จหรือถ้าสำเร็จก็กินเวลาเนิ่นนานมาก หรืออาจจะทั้งชั่วทั้งชีวิตของเขา เพราะอย่างท่านพุทธทาสทำหนังสือ แค่แปล5เล่ม จากพระโอษฐ์นั้นก็กินเวลาถึง22ปี นะ แต่นี้เราก็ ใช้เวลาไม่ถึงขนาดนั้นนะ เล่มแรกก็เสร็จมาแล้วแล้วก็คิดว่า อีก30กว่าเล่มที่เหลือนั้น นะ ถ้าทุกอย่างยังดำเนินไปเป็นไปตามเป้าก็น่าจะ ประมาณ 3-5 ปีน่าจะพอได้เห็นนะ สิ่งต่างๆนะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ขึ้นนะ